สวัสดีครับ ผมสอน CGBX นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้อ่านหนังสือสอบกันหรือยัง เพราะเหลือแค่ไม่กี่เดือนครับก็จะปิดเทอมกันแล้ว ยังไงก็ขอให้น้องๆทำงานส่งให้ครบนะครับ จะได้ไม่ติดศูนย์ติดรอกัน ไม่นั้นมึงแก้หนักแน่ เมื่อไม่นานมานี้ครับผมได้ไปคุยกับรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่ามา แล้วเขาก็เล่าเรื่องผีให้ผมฟังเว้ย ซึ่งเรื่องนี้มันก็น่าสนใจพอสมควร ผมเลยจะมาเล่าให้พวกคุณฟังกัน ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชาย ที่มีนวัตกรรม SafeTech ที่ป้องกันการบาดไข่ของคุณ แถมใบมีดที่เป็นแบบพรีเมียมเซรามิกที่ไม่กินขนและไม่ทำให้เป็นขนคุด และตัวเครื่องของเขาก็ยังเป็นแบบกันน้ำ 100% ทำความสะอาดก็ง่าย จะพกพาไปไหนก็สะดวก แถมราคายังไม่แพงอีกด้วย เหมาะสำหรับคุณผู้ชายทุกคนเลยนะครับ ที่ต้องการหันมาดูแลตัวเอง ผมขอแนะนำเลยให้พวกคุณลองซื้อมาใช้กันสักครั้ง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วถ้าพวกคุณอยากให้ไข่ของคุณมีความสะอาดและมีความหอมมากยิ่งขึ้น ก็ต้องเสริมด้วยเจ้าตัวนี้เลย KAÏ Cleanser ผลิตภัณฑ์สำหรับล้างน้องชาย และลดการสะสมของแบคทีเรีย ล็อกความชุ่มชื้นยาวนานถึง 72 ชั่วโมง ขอบอกเลยตัวนี้ไม่ได้อวย ผมใช้จริงๆ ใช้ทุกวัน ไม่ว่าจะไปออกกำลังกายหรือออกไปเที่ยวข้างนอก ก็ยังรู้สึกสบายไม่เหนียวเหนอะหนะต่างจากตอนที่ผมใช้สบู่ทั่วไป แล้วตอนนี้ครับ KAÏ Cleanser ก็มี 2 กลิ่นให้เลือก ก็คือ Refreshing Cool หรือแบบเย็น กลิ่นหอมเย็นสบาย จะไปออกกำลังกายที่ไหนก็มั่นใจได้ หรืออีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Relaxing Warm กลิ่นหอมเรียบหรูดูแพง แม่งหอมแบบคนรวยอะกูจะบอกให้ และในวันที่ 15-16 กันยายนนี้ พี่ไข่เขาก็ได้มีโปรลดต่อเนื่องจากวันที่ 11 เลย โหดจัด โดยตัวเครื่องเล็มขนจะลดเหลือ 1,491 บาท และ KAÏ Cleanser ผลิตภัณฑ์สำหรับล้างน้องชายก็ลดเหลือ 187 บาทเท่านั้น โปรนี้ลดแค่วันที่ 15 ถึงวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ และที่สำคัญระวังของปลอมกันด้วยนะ เพราะตอนนี้ระบาดเยอะมาก ถ้าอยากให้มั่นใจของแท้ชัวร์ๆก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะทำความสะอาดน้องชายของคุณ ให้นึกถึง KAÏ Grooming และ KAÏ Cleanser และเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย เรื่องนี้นะครับมันต้องย้อนไปสมัยตอนที่ผมเรียนอยู่ม.ปลายนี่แหละ มันเป็นเรื่องของรุ่นพี่ที่เรียนห้องเดียวกับผม คือพี่เขา drop ไปปีนึงไง ก็เลยได้มาเรียนห้องเดียวกัน แล้วไอ้พี่คนเนี้ยเขาชื่อพี่พงษ์เว้ย พี่พงษ์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับพี่เอพี่ศักดิ์นี่แหละ และพี่พงษ์เนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลยเว้ย ไม่ว่าใครได้ยินอะไรมาแล้วมาเล่าให้ฟังนะ เขาจะขัดตลอดเลยแบบ เฮ้ย กูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง กูเห็นเงาเดินผ่านไปผ่านมาแถวอาคารที่2ว่ะ แต่อาคารนั้นมันไม่มีใครอยู่เลยนะเว้ย ไอพี่พงษ์มันก็จะพูดสวนขึ้นมาเลย เงาหมาเดินผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแม่มึง แบบพี่เขากวนตีนไง แล้วก็ไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะแต่มันก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่เขาไปเจอมาเว้ย จนทำให้เขาอะเชื่อเรื่องพวกนี้มากขึ้น พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นอะตอนที่พี่เขายังเรียนม.ต้นอยู่อะตอนที่พวกผมอะยังไม่ได้มาต่อม.ปลายที่เนี่ย มันมีอาจารย์อยู่คนนึงเว้ย อาจารย์คนเนี้ยเขาชื่ออิทธิพลเว้ย เป็นอาจารย์ปกครอง คนนี้โคตรดุ พี่เขาบอก เวลาอาจารย์เขาเดินไปไหนนะ ก็จะพกไม้หวายอะติดตัวไปตลอด เอาไว้หวดเด็กไง แล้วอาจารย์คนนี้เขาชอบไปจับเด็กที่ดูดซิการ์เรตหลังห้องน้ำเว้ย แล้วพอเขาเจอนะ เขาก็จะให้เด็กพวกนั้นอะเอาซิการ์เรตที่มันสูบอะมาใส่ไว้ในแก้วน้ำแล้วก็ให้พวกมันกิน คือแบบเขาเด็ดขาดมากเลยเว้ย ผิดก็คือต้องโดนทำโทษ ไม่มีอ่อนข้อให้สักครั้ง แล้วพี่พงษ์เนี่ยเขาก็เคยโดนอาจารย์คนนี้ทำโทษอยู่ครั้งหนึ่งคือตอนนั้นน่ะเขาพกกระติกมาเว้ยเป็นกระติกถังน้ำแข็งนี่แหละเขาจะเอามาใส่น้ำแดงกินกับเพื่อนไงแล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นคาบของอาจารย์อิทธิพลพอดีคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาเรียนกับอาจารย์อิทธิพลเนี่ยแกจะชอบปิดประตูหลังเว้ยแล้วให้ทุกคนเข้าออกแค่ประตูหน้าเท่านั้นจะได้รู้ว่าใครมาช้ามาเร็วและถ้าเกิดใครมาเข้าห้องเรียนช้านะมึงซวยแล้วประเด็นก็คือพี่พงษ์เนี่ยแกมาห้องเรียนช้าเว้ยเพราะแกมัวแต่ชงน้ำแดงใส่กระติกไงพอมาถึงหน้าห้องอาจารย์เขาก็ทักเลยเฮ้ยเอากระติกอะไรมาเนี่ยพี่พงษ์เขาก็ตอบว่าอ๋อกระติกน้ำแดงครับไปเอาน้ำแดงมาอาจารย์ก็พูดเลยอ๋อ ไปเอาน้ำแดงมาไปชงน้ำแดงมาหิวน้ำก็เลยมาเรียนช้าใช่ไหมนั้นพักก่อนนั่งกินน้ำให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาเรียนเนาะพี่พงษ์เขาก็ตอบไม่เป็นไรครับอาจารย์ตอนนี้ผมยังไม่หิวอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปเรียนก่อนดีกว่าครับอาจารย์เขาก็เบรกเลยนั่งตรงนี้แหละกินให้หมดไม่นั้นไม่ต้องเข้ามาเรียนเอาแล้วพี่พงษ์กูโดนเล่นแล้วแล้วมึงคิดดูนะกระติกน้ำแข็งอ่ะใส่น้ำแดงอยู่เต็มถังแล้วต้องกินให้หมดอ่ะคุณคิดว่ามันจะทันเข้าเรียนไหมพวกพี่เขาก็นั่งซิปน้ำแดงอยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นชั่วโมงกินไม่ไหวเขาก็ต้องไปใช้วิชามังกรพ่นน้ำออกอีกนั่นแหละไล่ลำวิชายันเที่ยงอ่ะแล้วพี่พงษ์เขาก็ยังเล่าอีกว่าพอหมดคาบของแกแล้วอ่ะแกก็ยังยืนเฝ้านะให้กินให้หมดอ่ะไม่รู้แกว่างมาจากไหนและนั่นก็คือครั้งหนึ่งที่พี่พงษ์เขาเคยโดนทำโทษแล้วพวกคุณสงสัยกันใช่ไหมครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องผียังไงตอนนี้แหละผมจะเล่าให้ฟังคือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีวันหนึ่งช่วงบ่ายๆนี่แหละพี่พงษ์เนี่ยเขาแอบไป smoke weed กับพวกพี่เอพี่ศักดิ์เว้ยพวกพี่เขาก็เติมกันไปอย่างดุเดือดดังบุ้งบุ้งบุ้งจังหวะนั่นแหละเสียงอาจารย์อิทธิพลดังขึ้นมาเลยเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันน่ะเท่านั้นแหละทั้ง3คนพร้อมใจกันปีนกำแพงหลังห้องน้ำอย่างสุดชีวิตเพราะความกลัวก็กระโดดข้ามกำแพงโรงเรียนมาแล้วก็วิ่งหนีกันต่อตอนนั้นพี่เขาก็นึกว่าหนีพ้นแล้วไงก็เลยหันกลับไปดูปรากฏว่าเห็นอาจารย์อิทธิพลปีนกำแพงวิ่งตามหลังมาพอเห็นเท่านั้นแหละก็พากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางไม่นั้นนะซูหลิงสลิงแตกแน่นอนพี่พงษ์เขาก็วิ่งหนีไปจนรอดมาได้และพี่เขาก็กลับบ้านเลยกลายเป็นการโดดเรียนซะงั้นวันต่อมาพี่พงษ์เขาก็ได้ไปโรงเรียนตามปกติในใจพี่เขาก็คิดว่าวันนี้ต้องโดนอาจารย์อิทธิพลเช็คยอดแน่ๆละเพราะวีรกรรมเมื่อวานก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆระหว่างที่อยู่ในโรงเรียนก็ระแวดระวังตัวสุดๆกลัวอาจารย์อิทธิพลมาเจอก็อยู่ไปได้สักพักพี่เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าไม่เห็นอาจารย์อิทธิพลอยู่ในโรงเรียนเลยตอนนั้นในใจพี่พงษ์ก็คิดหรือว่าวันนี้อาจารย์ไม่มาโรงเรียนแต่พี่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะก็เลยลองไปถามเพื่อนๆที่อยู่แถวนั้นเฮ้ยอาจารย์อิทธิพลมาปะวะวันเนี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้ยังไม่เห็นเลยพี่พงษ์เขาก็ไล่ถามเพื่อนๆแถวนั้นเลยด้วยความที่เขากลัวไงแต่เพื่อนๆทุกคนที่เขาถามก็ตอบเหมือนกันว่าวันนี้ยังไม่เห็นอาจารย์เลยไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าทีนี้เขาก็สบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วไงวันนี้อาจารย์คงไม่มาหรอกเพราะว่าไม่มีใครเห็นเลยเขาก็ได้เข้าเรียนตามปกติเหมือนทุกๆวันของพี่แกนั่นแหละแต่พี่เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าวันนี้มีคาบเรียนว่างเยอะมากเพราะไม่ค่อยมีอาจารย์มาสอนเลยพอเขาเห็นว่าว่างแล้วใช่ไหมก็เลยชวนพี่เอกับพี่ศักดิ์เพื่อนของแกนั่นแหละไป smoke weed หลังห้องน้ำที่เดิมอาจารย์อิทธิพลก็ไม่มาเข้าทางพี่แกด้วยไงก็พากัน smoke ไปบุ๋งบุ๋งบุ๋งกันไปและทันใดนั้นเองก็มีเสียงคนพูดขึ้นมาเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอยู่หลังห้องน้ำอ่ะพี่พงษ์เขาได้ยินก็ตกใจอะดิทั้ง3คนก็หันหน้ามามองกัน ชิบหายแล้วเสียงอาจารย์อิทธิพลแน่เลยผู้พี่เขาก็เตรียมจะปีนกำแพงอีกแล้วแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรพี่ศักดิ์เขาก็พูดขึ้นมาเอ้ยเพื่อนทำไมไม่เห็นมีใครมาเลยวะพวกมึงได้ยินกันไหมกูก็ได้ยินกันนะไอเอก็ได้ยินหรือว่าพวกเราเติมกันเยอะจนหลอนวะท่าไม่ดีละเราไปกันดีกว่าวะพี่พงษ์พี่เอพี่ศักดิ์เขาก็เลยเก็บอุปกรณ์กันแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำแล้วก็เดินไปขึ้นห้องเรียนกันก็นั่งไปได้สักพักพี่เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเพื่อนในห้องนั่งคุยกันเรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่าพี่เขาได้ยินผ่านๆมานะว่าพวกมันคุยกันว่าอาจารย์อิทธิพลอะเสียแล้วพอพี่พงษ์เขาได้ยินเขาก็งงอะดิเขาก็เลยพูดไปเลยอาจารย์อิทธิพลเสียนี่นะตอนอยู่ในห้องน้ำกูยังได้ยินเสียงเขาอยู่เลยเขาจะเสียได้ยังไงวะไอ้พวกเพื่อนที่คุยกันอยู่มันก็บอกอาจารย์อิทธิพลเขาเสียตั้งแต่เช้าเลยนะเว้ยประสบอุบัติเหตุรถชนหัวขาดเลยที่อาจารย์คนอื่นเขาไม่มาสอนก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละที่มึงได้ยินน่ะมึงหูฝาดหรือเปล่าพี่พงษ์พี่เอพี่ศักดิ์เขาก็ยืนงงเลยเพราะเสียงที่ได้ยินนั้นน่ะถ้าไม่ใช่ของอาจารย์อิทธิพลแล้วมันจะเป็นเสียงของใคร หรือว่า มันอำเพื่อนมึงก็ไปเชื่อมันไอเสียงที่เราได้ยินในห้องน้ำอ่ะต้องมีใครเอามาแกล้งแน่ละมึงเชื่อกูดิไปไปแยกย้ายรอกลับบ้านดีกว่าไอเพื่อนผู้หญิงมันก็บอกพวกมึงไม่เชื่อเหรอ อ่ะมึงดูนี่และไอสิ่งที่เพื่อนผู้หญิงมันให้ดูนั้นก็คือข่าวข่าวหนึ่งซึ่งมีใจความประมาณว่าณวันที่ 14 เวลา 7:45 โดยประมาณเกิดเหตุรถเก๋งสีขาวประสบอุบัติเหตุพุ่งชนท้ายรถ10 ล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทางณจุดเกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต1รายซึ่งอยู่ในสภาพตัวกับหัวขาดออกจากกันโดยเบื้องต้นได้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายอิทธิพลอายุ 34 ปีพอพี่พงษ์เขาเห็นเท่านั้นแหละก็พูดเลยเชี่ยเรื่องจริงเหรอวะยังไม่ทันได้พูดจบอาจารย์ประจำชั้นก็เดินเข้ามานักเรียนทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยนะอาจารย์มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนักเรียนบางคนอาจจะทราบข่าวเมื่อเช้าแล้วนะที่อาจารย์อิทธิพลประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตยังไงนักเรียนก็อยู่ในความสงบกันก่อนไม่ต้องแตกตื่นนะเดี๋ยวอาจารย์ไปประชุมละฝากหัวหน้าห้องด้วยล่ะอาจารย์เขาก็เดินออกไปพี่ศักดิ์เขาหันไปคุยกับพี่เอแล้วเสียงที่เราได้ยินตอนอยู่ในห้องน้ำเหรอวะถ้าไม่ใช่เสียงของอาจารย์อิทธิพลไอ้พวกผู้หญิงมันก็ไม่ได้แกล้งแล้วมันเป็นเสียงของใครวะพี่เอเขาก็ตอบกลับไปหรือว่าพวกเราโดนแล้ววะเรื่องเมื่อวานพวกเราทำอะไรไว้อะวันนี้อาจารย์เขาอาจจะมาเช็คยอดก็ได้นะเว้ยแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวไงมึงเคยได้ยินปะ3 วัน 7 วันอะคนตายจะไม่รู้ตัวและเขาก็จะมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนที่ตอนเขายังอยู่อะเพื่อนพี่พงษ์เขาก็พูดกูว่านะพวกเราเติมกันไม่พอว่ะไปเราไปเติมกันอีกรอบปะไร้สาระชิบหายเลยพวกมึงเนี่ยเขาเสียแล้วเขาก็ไปสู่สุคติแล้วเพื่อนเขาไปสบายแล้วเนี่ยอาการคนเติมไม่ถึงอ่ะพวกมึงอ่ะไปเติมมากูเลยพวกพี่เขาก็พากันไปเติมกันต่อเวลาก็ได้ผ่านไปช่วงเลิกเรียนพี่พงษ์พี่เอพี่ศักดิ์ก็เล่นบอลกันอย่างสนุกสนานจนเวลาก็ล่วงเลยไป6 โมงกว่าๆตอนนั้นไม่มีคนอยู่ในโรงเรียนละเพราะมันมืดแล้วไงพี่พงษ์เขาก็เดินไปกินน้ำกับเพื่อนจนจังหวะนั้นเขาก็ได้เหลือบมองไปที่ห้องของอาจารย์อิทธิพลปรากฏว่าเห็นห้องอาจารย์อิทธิพลเปิดไฟอยู่และได้เห็นเงาคนลางๆอยู่บนนั้นในใจพี่พงษ์ก็คิดมืดขนาดนี้แล้วใครยังจะไปอยู่บนห้องนั้นอีกเขาก็พยายามเพ่งอยู่เรื่อยๆเพราะความอยากรู้ว่าคนที่อยู่บนนั้นเป็นใคร ไอ้พงมึงทำอะไรอยู่วะกลับบ้านได้แล้วเออกูไปแล้วกูไปแล้ว บ่ายวันถัดมาพี่พงษ์เขาก็ได้ขึ้นห้องช้าเหมือนปกติที่เขาเคยทำจนอาจารย์ที่เขาสอนอยู่อ่ะเขาเห็นเขาก็เลยใช้พี่พงษ์เลยมาช้าอีกแล้วนะพงษ์ซีดไปเอาสมุดเพื่อนๆมาให้หน่อยไปห้องภาษาไทยอ่ะพี่พงษ์เขาก็เรียกพี่เอพี่ศักดิ์ไปด้วยเพราะเขาไม่อยากไปคนเดียวไงไอ้ศักดิ์ไอ้เอมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิพี่ศักดิ์ก็พูดกูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ยมึงดูด้วยห้องมันอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างๆห้องของอาจารย์อิทธิพลเลยนะเว้ยกูไม่ไปแล้วกูกลัวพี่พงษ์เขาก็พูดมึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะคนตายอยู่ส่วนคนตายเขาไม่มายุ่งกับเราหรอกถ้ามึงไม่กลัวมึงก็ไปเลยแต่กูไม่ไปก็กูกลัวไอ้เหี้ยพวกมึงนี่ป๊อตชิบหายเลยกูไปคนเดียวก็ได้พี่พงษ์เขาก็ได้เดินไปเอาสมุดที่ห้องภาษาไทยแล้วประเด็นคือห้องภาษาไทยอ่ะมันอยู่อีกตึกหนึ่งเว้ยและตึกนั้นอ่ะตอนบ่ายอ่ะมันไม่มีใครขึ้นไปเรียนเลยและระหว่างที่เดินไปอ่ะพี่พงษ์เขาก็เล่าว่าตึกนั้นอ่ะทางขึ้นบันไดอ่ะมันจะมีกระจกติดอยู่ทุกชั้นเลยเว้ยแล้วห้องภาษาไทยอ่ะมันอยู่ชั้น3ตรงสุดทางเดินมันเป็นกำแพงเว้ยไม่มีบันไดลงมันเป็นทางขึ้นลงทางเดียวไงและกำแพงนั้นน่ะมันก็มีกระจกติดอยู่เว้ยและห้องของอาจารย์อิทธิพลน่ะมันอยู่ตรงสุดทางเดินพอดีเลยด้วยความที่เขาเป็นอาจารย์สอนดนตรีไงห้องนั้นก็เป็นห้องดนตรีนั่นแหละแต่ห้องนั้นเขาปิดประตูไปหมดแล้วล็อกกลอนเลยห้ามใครเข้าเพราะอาจารย์เพิ่งเสียไปไงพี่พงษ์แกก็เดินขึ้นไประหว่างที่เดินคือตึกนั้นแม่งเงียบมากเลยเว้ยแล้วเขาก็รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆอ่ะไม่รู้ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่านะตอนนั้นเขาบอกแล้วพี่แกก็เดินจนไปถึงชั้น3ตรงห้องภาษาไทยแล้วในชั้นนั้นนะมันเงียบมากเลยเว้ยเพราะว่ามันอยู่สูงด้วยไงมีแค่เสียงลมที่พัดเข้ามาพี่แกก็เดินเข้าไปเอาสมุดแล้วก็เดินออกมาเว้ยจังหวะนั้นเขาก็หันไปมองกระจกที่อยู่ตรงสุดทางเดินด้วยความที่อะไรไม่รู้ล่ะพี่เขาก็มองแบบส่องกระจกไงและในจังหวะที่เขามองกระจกอยู่อ่ะเขาก็สังเกตเห็นเงาลางๆเว้ยยืนอยู่หลังแกตอนนั้นแกบอกไม่รู้ว่าเป็นเงาอะไรหรอกเพราะว่าเขาก็มองไม่ค่อยชัดไงเขาก็เพ่งเพ่งมองอ่ะจนเสียงดนตรีในห้องของอาจารย์อิทธิพลแม่งดังขึ้นมาเขาก็ตกใจอะดิชิบหายกูโดนแน่ละแล้วเขาก็รีบวิ่งลงไปเว้ยระหว่างที่วิ่งลงอ่ะเขาก็เห็นร่างร่างหนึ่งในกระจกตรงทางเดินบันไดเว้ยร่างนั้นอ่ะมันเป็นร่างของอาจารย์อิทธิพลเว้ยแต่ไม่มีหัวเป็นเหมือนในข่าวเปียบเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงแม่งเป็นแบบเดียวกับตอนที่อาจารย์อิทธิพลเสียเลยเว้ยจังหวะนั้นเขาไม่สนใจอะไรแล้วเขาสับตีแตกสมุดเพื่อนนี่โยนทิ้งไปหมดก็รีบวิ่งหน้าตั้งลงมาระหว่างที่เขากำลังวิ่งอยู่อ่ะเขาก็เห็นร่างของอาจารย์อิทธิพลอยู่ในกระจกทุกชั้นเลยเว้ยตอนนั้นเขาสติแตกแล้วไม่รู้จะทำไงก็วิ่งลงไปสวดมนต์ไปด้วยนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะสวดถูกไม่ถูกไม่รู้อะเขาก็รีบวิ่งลงมาให้เร็วที่สุดแล้วก็วิ่งตรงไปที่ห้องเรียนเลยเว้ยพอไปถึงห้องเขาก็พูดเลยไอ้สักไอ้เหี้ยกูเจอคนทั้งห้องก็ตกใจดีเห็นพี่พงษ์วิ่งตาตั้งขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวหัวตั้งเลยพี่ศักดิ์เขาก็ถามเอ้ยไอ้พงษ์มึงใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนมึงไปเจออะไรมากูก็เจอผีดิเหี้ยพอพี่พงษ์พูดคำนั้นไปคนในห้องก็ไม่เชื่อนะหาว่าพี่พงษ์อะแกล้งเพราะเขาเป็นคนกวนตีนอยู่แล้วไงแต่ด้วยความที่หน้าเขาเสียจัดๆเลยอะคนในห้องก็เริ่มสงสัยว่าจริงไหมก็เลยไปถามพี่พงษ์เขาแล้วพี่พงษ์ก็เล่าเหมือนที่ผมเล่าให้พวกคุณฟังนั่นแหละเขาก็เล่าผิดๆถูกๆนะเพราะตอนนั้นสติเขาหลุดแล้วไงคนในห้องพอได้ฟังเรื่องนั้นแล้วก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะนะเพราะว่ายังไม่ได้เจอกับตัวไงหลายวันต่อมาหลังจากเรื่องที่พี่พงษ์เจอผี ข่าวของอาจารย์อิทธิพลก็เริ่มดังขึ้น เพราะไม่ใช่แค่พี่พงษ์ที่เจอคนเดียว เขาก็ลือกันว่ามีวันหนึ่งมีคนเห็นอาจารย์อิทธิพลผ่านหน้าต่างตึกฝั่งตรงข้ามกำลังเดินสอนหนังสืออยู่ แต่อาจารย์อิทธิพลไม่มีหัว และในห้องนั้นก็ไม่มีเด็กนักเรียนสักคน บ้างก็ลือกันว่าในกลางดึกคืนนึงมีอาจารย์เวรเดินตรวจตาอยู่ตามอาคาร และได้เห็นห้องของอาจารย์อิทธิพลเปิดไฟอยู่ อาจารย์เวรเขาเลยเดินไปดู และเขาก็ได้เห็นเงาลางๆยืนอยู่ตรงประตูหน้าห้อง ด้วยความที่เขาสงสัยเขาเลยถามไป เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ และเขาก็ได้เดินไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่าเห็นเงานั้นยืนพิงประตูอยู่ แต่เงาเงานั้นมันไม่มีหัว อาจารย์เวรเขาก็เลยเดินเข้าไปเรื่อยๆ เดินเข้าไปเรื่อยๆ และเงานั้นก็ได้หายไป ข่าวลือเรื่องผีของอาจารย์อิทธิพลได้แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน จนทำให้เด็กนักเรียนหลายๆคนเสียขวัญ จนผอ.ได้เรียกพวกอาจารย์มาประชุมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนได้ข้อสรุปว่าจะใส่บาตรกรวดน้ำเป็นวันทำบุญใหญ่ของโรงเรียน และให้เด็กนักเรียนเอาข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมใส่บาตรกัน และหลังจากวันทำบุญใหญ่นั้น ก็ไม่มีใครเคยเห็นผีอาจารย์อิทธิพลอีกเลย จบเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่เพิ่งเล่าไปโอ้โหผมจะบอกให้นะว่าเล่าเรื่องผีนี่ยากมากเลยนะแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องราวที่พี่ในห้องเดียวกับผมเนี่ยเล่าให้ฟังถ้าผมเล่าไม่น่ากลัวหรือเล่าไม่ถึงอารมณ์ยังไงนะก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วพวกคุณล่ะมีประสบการณ์เรื่องผีแบบไหนบ้างก็มาเล่าให้ฟังกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ